ก็คือตั้งแต่เริ่มออกเดินทางจากมหาลัยที่โรงที่คาร์ทูมเพื่อที่จะไปพอร์ตซูดานก็คือเริ่มมีเพื่อนที่เป็นความดันต่ำค่ะเริ่มอาการเริ่มกำเริบตั้งแต่รอรถที่จะออกมาก็เลยต้องมีการเจาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไอ วี เพื่อรักษาอาการตอนนั้นเบื้องต้นค่ะ
อืม
แล้วก็ระหว่างเดินทางตั้งแต่บนรถไปบนรถบัสจนถึงพอร์ตซูดานสิบสองชั่วโมงแล้วก็หลังจากนั้นก็ต่อจากขึ้นเรือไปทางจินดะ
อืม อืม
ก็เพื่อนก็
ไม่สบายอีก
มี ใช่ค่ะก็คือทั้งหมดสามคนที่ไม่สบายแบบเป็นเป็นเอ่อความดันต่ำแล้วก็อีกคนก็คือมีอาการไอเรื้อรังก็คือพวกหนูก็จัดทีมนักศึกษาแพทย์แบ่งไว้ค่ะก็คือพยายามช่วยกันให้ดีที่สุดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
เท่าที่จะสามารถทำได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ช่วยช่วยกันดูแลค่ะ
เรียกได้ว่าใช้ทักษะวิชาชีพที่เรียนมา ห้า ปี มาดูแลเพื่อน
อ่า ก็คือเอ่อได้เอา
ๆ อืม
ในสิ่งที่เคยฝึกมาอย่างเช่นการเจาะ
อืม
ไอ วี เจาะเลือดอะไรแบบนี้ค่ะก็คือได้ใช้ตอนนี้อะค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจากที่แบบเราอยู่ในสถานการณ์ต้องหนี หนีภัย ส การสู้รบอะ
คือตอนนั้นอ่ะไม่ได้คิดอะไรคือรู้สึกว่าหันไปทุกคนอ่ะช่วยกันดูแลกันจริงๆแม้กระทั่งไม่ใช่ไม่ใช่นักเรียนที่เป็นแพทย์อ่ะเพื่อนคนอื่นก็ช่วยหนูก็คือหนูทำคนเดียวไม่ได้
อา
ก็คือเวลาหนูหนูจะเจาะต้องเตรียมน้ำเกลือต้องเตรียมสายยางอะไรแบบนี้ก็คือเพื่อนทุกคนแม้แม้จะจะเรียนอย่างอื่นก็ช่วยกันค่ะก็คือทำกันพร้อมกันนะคะ
ค่ะ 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 ช่วยกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมาก